ทุกคนกระต่ายป่ากระต่ายป่า กระต่ายป่าเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้นั่งอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จะได้เห็นหรือเปล่าตัวเล็กมาก เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว กระต่ายป่ากระต่ายป่า ไหนล่ะ ไหนล่ะ อ้าวหาย ยื่นหูมาโชว์หน่อยแล้ว ไหนล่ะ เอ้า โอ้ย หาย เฮ้ย
Varmaan pitää noi toi vetää sileäksi.
อะไร โอเค สวัสดีนะคะทุกคนก็กลับมาเจอกันอีกแล้ว ก็อยู่บ้านพักแล้วแล้ว <laughs> อยู่บ้านพักร้อนนะคะพี่จะรีบไปไหน อยู่บ้านพักร้อนนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาปลูกพริกแตงกวาแล้วก็มะเขือเทศนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลงมือกันเลย ก็บีมีต้นพริกอันนี้คือทุกคนดูดอก เต็มสุดๆ อันนี้คือเอาซื้อมาประมาณเกือบสองอาทิตย์เลยเนาะ ก็อยู่ข้างในบ้านพักร้อนตลอดเนาะ แล้วก็พี่ติ๊กซื้ออ่า นี่กุรกุกุรกุนะคะ ก็คือแตงกวามาสี่ก็เดี๋ยวเราจะไปปลูก ก็ที่เดิมเรานะคะ นี่สี่ อ้าว ปีที่แล้วบีนึกว่าสาม เหรอสามหรือสี่ทุกคนใครจำได้บ้าง ก็เดี๋ยวเราจะไปปลูกตรงนู้น ไปกันค่ะ อุ้ย อ่าล่วง อ่ะ คว่ำไปหนึ่ง เนี่ยจ้ะ ก็ที่เดิมก็คือตรงนี้นะคะ เพราะว่าเวลามันเลื้อยลงมาอย่างเงี้ย ก็ไม่โดนดินไงทุกคน ก็เก็บกินได้เลย แล้วก็ที่สำคัญก็คือแดดนะคะ โดนแดดเต็มๆ ถ้ามีแดดนะ <laughs> ก็นี่ค่ะ สี่ สี่ต้นตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาปลูกกัน แต่ว่าก่อนอื่นเลยเมื่อกี้บี้ใส่ ขี้ไก่ไปแล้วเนาะ ก็มีคนถามไงว่าปลูกอะไรทำไมมันถึงสวย ก็บีใช้แค่ขี้ไก่อะที่มันจะเป็นเม็ดๆแบบนี้ทุกคน ที่ซื้อมาจากช็อปนะคะ เขาจะขายเป็นแบบว่า ถุงเล็กๆอะไรอย่างงี้เนาะ อืม อันนี้คือใส่ไปแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะมา รดน้ำนะคะ ตรงนี้ยังไม่ได้ใส่อ่ะ เออ ตอนแรกบีคิดว่าเออมีสาม มีสามต้น อ่ะ มีสี่ก็เดี๋ยวจะเอาขี้ไก่ มาใส่ ก็คือจะอยู่ตรงนี้ นี่มันจะเป็นแบบนี้ทุกคนเห็นไหม สูตรไม่ลับนะคะ สูตรไม่ลับใครจะ ไปทำตามก็ย่อมได้ ก็คือจะใส่แบบ ไม่ต้องเยอะมาก แล้วก็ไม่ได้ลึกมาก ไม่ได้ตื้นมากนะคะ ก็ประมาณนี้บีก็จะผสมนี่ ดินไปนิดนึง แล้วก็เดี๋ยวจะรดน้ำ โอเคทุกคนก็เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็คือปลูกง่ายไหมง่ายมาก คือเอ่อเนื่องด้วยว่าบีอยากจะให้มันย้อยลงใช่ไหมย้อยลงไปตามอย่างเงี้ยเออเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยบีจะปลูกเฉียงนะคะ ไม่ได้ปลูกแบบว่าให้มันตรงๆเนาะก็ให้แบบไปฝั่งไหนฝั่งหนึ่งนะคะนี่ประมาณนี้เลย เห็นไหมโอเค ก็เดี๋ยวเราไปปลูกดอกไม้กันต่อดีกว่า เพราะว่ายังมีอะไรต้องปลูกอีกเยอะมากๆเลย ไปค่ะ นู่น กระถางต่อไป เลย นี่นะคะทุกคนกระถางต่อไปอ่าผึ้งก็มาตอมเรียบร้อยแล้วจ้ะกระถางต่อไปก็จะเป็นลบไปเลยนะคะ ก็คือจะไปปลูกตรงนั้นแล้วก็จะมีต้นที่มันไอเกิร์นอะไรสักอย่างในบีจำชื่อไม่ได้ก็คือให้มัน ขึ้นไปตามเชือกแล้วก็ขึ้นไปต้นไม้เนาะก็ตรงนี้ก็จะปลูกทุกปีค่ะมันก็จะสวยงามดีอะไรเงี้ยเออช่วงที่แบบว่าอะไรเขียวๆทุกอย่างออกดอกอะไรเงี้ยนี่ก็จะออกตามแล้วก็อันนี้ก็จะแบบว่าค่อยๆย้อยลงมาแบบสวยงามเนาะเดี๋ยวเราไปปลูกกันเลยค่ะ นี่ทุกคนอันนี้ก็ นี่นะคะ อันนี้ก็เสร็จไปอีกละหนึ่งนะคะ ก็จะประมาณนี้เลย นี่ป่ะเดี๋ยวเราไปปลูกพริกต่อดีกว่า คือตอนนี้น้ำนิ่งมากเลยดีมากๆเลย เบียร์จะพายเรือไปนู่นฝั่งนู้นนะทุกคนอ่าเดี๋ยวพาไปดูต้นแอปเปิลด้วยนะจ๊ะ ว่าแล้วก็ไปเลยดีกว่าป่ะ ทุกคนดูความต้นแอปเปิลของเรา เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่กลับมาดูน้องคนนี้ก่อน ดูน้อนจ้าดูน้อนนอนนอนนี่ดูอันนี้คือต้น ลูกแพรนะคะ นี่เห็นไหม นี่ปีแรกออกดอก ปีแรกที่ออกดอกก็คือปลูกมาแล้วสองปีทุกคนกระต่ายมันกินไปตอนแรกกะจะตัดทิ้งแล้วเหลือแต่ตอมันก็ขึ้นมาใหม่เนาะ ก็ยังมีความพยายามขึ้นมานะคะ เราก็จะให้น้องอยู่ตรงนี้แหละก็คือต้นสูงประมาณเอวเออประมาณเท่าเอวบีนั่นแหละแล้วก็ทุกคน ดูสิจ้าโอ้โหฟ้ามืดมากตรงนั้นนี่ค่ะคือต้นแอปเปิลของเราโอ้โหปีนี้ลูกดกอีกแล้วจ้ะคือปีที่แล้วอ่ะแอปเปิลนะคะทั่วฟินแลนด์เลยแหละน้อยก็คือเขาจะผลัดทุกอ่าปีเว้นปีนะคะก็คือจะเยอะจะน้อยจะปีเว้นปีอะไรอย่างเงี้ยเนาะอืมแล้วก็ไปดูต้นนู้นทุกคนอันนั้นน้องคือแบบไม่ไหวคือไม่ไหวจริงๆเพราะว่าดูค่ะกระต่ายแท้เหลือแค่หย่อมเดียวตรงนั้นน่ะที่เป็นสีเขียวอะทุกคนจริงนะดูคือน่าสงสารมาก ดูค่ะเหลือแค่นั้นจริงๆอันนี้ก็พยายามที่จะออกแล้วโอ้ยคือน่าสงสารโอ้ยดู สุดมากกระต่ายไม่รักดีดูค่ะ ให้พื้นที่อยู่ก็มาทำลายต้นนี้ของเราดู โอ้ยน้องก็อยากกินดูค่ะแทะแทะไปหมดเห็นไหมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะตัดนะคะเดี๋ยวต้นนี้จะตัดเออพี่ติ๊กบอกเดี๋ยวคงจะตัดทิ้งแล้วล่ะเพราะว่ามันดูแบบเนาะไม่สวยงามนะทุกคน แห้งมากโอ้ยน่าสงสาร เอาฝนตกเฉยเลยไปปลูกพริกดีกว่าจ้ะโอ้ยสวยมากเลยดูทุกคน ต้นนี้ก็คือแบบว่าโห คือล้อมรอบทุกอย่างไว้อย่างดีอันนั้นก็คือแบบเป็นเหล็กเลยเนาะ <laughs> กรงเหล็กเลยนะคะขึ้นสูงขึ้นสูงยังไงนะหรอก็หนีไม่พ้นจะ กัดอยู่ดีเพราะหิมะมันสูงไงทุกคนหิมะสูงประมาณเนี้ยน้องก็เดินกินได้สบายเห็นไหม นี่นะกินสบายแต่พวกนี้สูงจัดก็คือขึ้นไม่ได้กระโดดไม่ได้ว่างั้นเถอะถ้ากระโดดปุ๊บจมลงในหิมะ ไม่รอด อยากจะให้ชมสวนญี่ปุ่นของเราอันนี้คือบีปลูกตั้งแต่บีมาอยู่ปีแรกๆเลยนะทุกคนนี่ประมาณสิบปีแล้วนะ <laughs> เนี่ยนะคะสองสี่หกเจ็ดต้นเนี่ยแล้วก็รวมถึงข้างหลังนู่นด้วยเห็นไหม เนี่ยเป็นสิบปีแล้วทุกคนประมาณนี้เลยอืมคือเรามีการตัดอ่าช่วงหลังเรามีการตัดต้นอ่า ต้นโกยวูที่มันเป็นต้นสีขาวอะค่ะตรงนี้อันนั้นมีการตัดออกละเหลือเฉพาะต้นนี้ต้นเดียวนี่นะคะก่อนหน้านี้มันมีสามต้นตัดออกไปสองนะคือมันดูดน้ำไงทุกคนเออน้ำไม่เพียงพอแล้วก็ที่สำคัญก็คือแดดเข้าไม่ถึงนะคะพอเราตัดออกปุ๊บเนี่ยคือแบบสวยงามมากๆเลย สวยจริงๆสวยมากเมื่อก่อนสู้รบปรบมือกับหญ้าค่ะแล้วคราวนี้พี่ติ๊กก็เลยเอาเปลือกไม้มาโรยก่อนหน้านู้นก็โรยเปลือกไม้แต่คือไม่ได้ผลก็ไม่เข้าใจเหมือนกันอืมก็คือแบบทำกันอยู่หลายปีอะตรงเนี้ยเออเนี่ยนะคะสรุปสุดท้ายท้ายสุดก็ได้สวนที่สวยงาม ป่ะปลูกพริกดีกว่าอ้าวลูกพี่ <laughs> ลูกพี่ตัดหญ้าก็ตอนแรกบีกะจะว่ามาตัดหญ้าก่อนแล้วค่อยถึงจะปลูกนู่นนี่นั่นเนาะ ได้ยินเสียงตัดหญ้าก็เลยเออโอเคตามสบาย ได้ออกกำลังกายไปในตัว นู่นเนาะคือหญ้าสูงมากทุกคนหญ้าสูงมาก
Suunnitelman mukaan. Toi piti viedä kotia.
Nää.
Niin, nämä on ne, mitkä oli täällä.
Ai se oli.
Mutta ei se mitään. Ota, ota kaksi, anna ton olla. Panna, panna, ota kaksi niistä kotiin ja vaihdetaan, katsotaan miltä ne näyttää.
No itse asiassa on hyvä, koska, koska tässä on kolme.
Niin.
Se mahtuu siihen neljään. Tohon neljä. Äsken mä tein neljä ruukkua.
Ai.
Mutta nyt... <laughs> Joo, äsken se oli neljä ruukkua. Se toi, toi ja tää.
Niin.
Eikö?
Niin. No sit näkee tavallaan, että kasvaako ne
ทุกคนค่ะ เสร็จแล้วจ้า ก็จะมีพริกนะคะ พริกอันนี้จะเป็น พันธุ์เดียวกันสามแล้วก็อีกต้นหนึ่งก็จะเป็น พริกอีกพันธุ์หนึ่งนะคะ ก็คือจะออก เดี๋ยวค่อยดูแล้วกันเนาะ คือมันจะอะไรยังไง เพราะว่าจริงๆแล้วอะ บีอะพริกอีกต้นหนึ่งต้นเนี้ยต้องเอากลับบ้านแล้วบีปลูกผิดไง พี่ติ๊กก็บอกเออไม่เป็นไรไม่ต้องถอนขึ้นมาหรอกอะไรเงี้ย ก็เออเดี๋ยวเอาสองต้นที่เหลือนะคะ กลับบ้านแล้วก็จะมีก่อนหน้านี้ก็ได้ปลูกต้นมะเขือเทศไป อันนี้คือพี่ติ๊กปลูกนะคะ บีไม่ได้ปลูกเนาะ พี่ติ๊กมาครั้งที่แล้วก็มาปลูกเอง แล้วก็นี่เสร็จไปแล้วก็อันกลางก็รอก่อนว่าบีควรจะปลูกอะไรดีคะทุกคนจะปลูกไอ้นี่หรือเปล่าอะไรนะวีดักโกกุรกูก็คือแบบว่า อ่ามันจะเป็นมันจะเป็นแตงกวาป่าทุกคนเออบีเคยปลูกปีนึงอะดกมากเลยเนาะตรงเนี้ยมันร้อนไงทุกคนมันอยู่ข้างผนังบ้านเนาะมันก็เลยร้อนเออ แล้วก็อันนี้ที่ปลูกไปเมื่อกี้นะคะ สองต้นต้นมะเขือเทศแล้วก็อีกอันนึงก็รอดูก่อนว่าจะปลูกอะไรดีเนาะแล้วก็เดี๋ยวอันนั้นอาจจะเอากลับบ้านโอเคเดี๋ยวบีจะไปหน้าบ้านพักร้อนนิดนึงเนาะตรงชายหาดนะคะเดี๋ยวจะไป ประดับด้วยอันนี้ตกแต่งนิดหน่อยเนาะตรงที่มันเป็นเกิร์นที่มันจะเลื้อยขึ้นไปนะคะ คือแบบว่าให้มันสวยงามแค่นั้นเองไป ทุกคนดูอากาศตอนนี้สิดีมากแล้วก็ มีหงส์ด้วยสองตัว นี่หงส์ ตัวเมียกับตัวผู้นะคะ เห็นไหมเห็นไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวจะพาไปดูใกล้ๆเดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆนี่ เมื่อกี้ฝนตกเนาะตอนนี้หยุดไปแล้ว เดี๋ยวให้ดูซูมใกล้ๆได้หรือเปล่า นี่นะ หงส์นี่ แล้วก็นู่น นี่ไม่ไกลเลยถ้ามองจากตรงนี้ที่บียืนอยู่อะใกล้ แต่คือดูจากกล้องแล้วมันดูไกลเนาะ เนี่ย น่ารักมาก แอบลมนิดนึงแต่ก็ไม่หนาวค่ะร้อน ประมาณสิบห้าองศาละตอนเนี้ย อืมน่ารัก